เจอกัน135วันนี้ที่ อำเภอบ้านแท่นชัยภูมิ มากับหัวหน้ากิจจาเหมือนเดิมนะครับ ทีมงานทั้งพี่รายงานไปรถมัน slow motion ก็ต้องมาช่วยกันหน่อย รถใช้งานมา3 ปีแล้วครับ เข้าปีที่3นี่เริ่มอ่อนแรงทำปั๊มไฮดรอลิกไปรอบนึง นะ หัวหน้าใหญ่ก็กำลังไล่ระบบนะตอนนี้ก็วัด pressure ดู แรงดันต่ำแรงดันสูง ให้มันได้ค่า standard มาตรฐานก่อน ก็เหมือนเดิมแล้วครับ135 115วงจรเดียวกัน เราก็จะไล่แรงดันสูงแรงดันต่ำเสร็จแล้วก็มาไล่ระบบควบคุมสายไฟนะครับ ก็มีกล่อง controller นะ แล้วก็ pressure switch ต่างๆ pressure switch แรงดันต่ำ pressure switch แรงดันสูง นะ แล้วก็ตัว solenoid คุมปั๊ม2ตัว แล้วก็ solenoid ใต้เก๋งกับตัวป๊อป7ตัวข้างล่างนะดูว่า ต่อสายถูกต้องหรือเปล่าค่าคอยได้ไหม มีการติดของ solenoid หรือเปล่า แล้วก็ High Pressure Switch ที่อยู่ที่ Control Valve อันนั้นเป็น Low Pressure Switch เนาะ High Pressure Switch ก็อยู่ที่ปั๊ม ไล่ดูความถูกต้องนะครับแล้วก็ค่าโอห์ม งานทำงาน ตอนนี้ก็ ตั้ง pressure แรงดันสูงกันหน่อย ฮะ ไปขับให้มันแน่มันหูเรื่องอย่างมันไหนได้ไปลูกพี่ไปกดให้มันแน่ ไปเจ้าไปขับให้มันแน่มันได้เห็นแนวอื่น ไป เดี๋ยวหัวหน้าเดี๋ยวขันก่อนเนี่ยเดี๋ยวเขาขันอีกนะ หัวหน้าซ่าไปขันเกียรติไหมเนี่ยเกียรติมันหลวม
แล้วครับผม ครับโอเคเลยโอเค
เอาวัดแรงดันกันหน่อยครับ แล้วค่อยว่ากันอีกที